ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไนท์จะมารีวิวทำสกูชี่จากทิชชู่นะคะ เป็นแบบนี้เลย slow ด้วยนะ อันนี้ก็ slow อันนี้ทำจากสำลีนะคะ แต่วันนี้เราจะมาสอนทำแบบนุ่นนะคะ
ป๊าป๊าดูอะไรอ่ะ
มันนุ่มๆดี
ป๊ารู้อะไรอ่ะ
อยู่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ให้เราดึงกระดาษทิชชู่มาหนึ่งแผ่นนะคะ
โอ้โหนี่
แล้วก็ให้นุ่นเอามาเท่านี้นะ
เต็มบ้านไปหมด
เท่านี้ โอ้โห ล้นเลยนะน่ะ อ่ะ แล้วให้เราเนี่ย ประกบนุ่นนะคะ แล้วก็ ให้เราเนี่ยเอามาแบบนี้เลย แล้วก็ประกบกันนะคะแบบนี้ ให้เราเอากระดาษทิชชู่เนี่ย พับเลยนะคะ พับ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ พยายามอย่าให้ตัวนุ่นออกมา แล้วเราก็ติดสกอตเทป
ไม่เกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลของเรามนุษย์ครับใช้ผู้ล่าที่อยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกต่อไป หลังจากเรามาถึงคอสมิกต่างดาวมีชื่อฉายา Predator ผู้ล่าที่แท้จริงหนังเรื่องนี้ครับจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของฝูงเอเลี่ยนสายพันธุ์เยาจาเธอได้ชื่อฉายา Predator นักล่าที่แกร่งที่สุดในจักรวาล
แล้วให้เราพับ
เขาทำภารกิจพิสูจน์ตัวตนให้กับวงตระกูลได้ยอมรับว่าเขาคือผู้ล่าที่แท้จริงด้วยการใช้พิธีกรรมโบราณของวงตระกูลแต่ปัญหาคือตัวของเล็กนั้นเขาเป็นเยาจาที่ไม่สมประกอบมีร่างกายที่แข็งแกร่งการที่เขาครับจะนักล่าแค่มนุษย์ให้เหมือนกับ
แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นวงกลมนะ
Predator ตัวอื่นมันก็คงจะธรรมดาเบเบเกินไปคงไม่ได้รับการยอมรับจากวงตระกูลแน่ Predator ตัวนี้ครับก็เลยตัดสินใจจะเลือกล่าอสูรกายที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้แทนนะครับที่ไม่เคยมีเยาจาตัวไหนเคยล่ามันมาได้มาก่อนสิ่งนี้เลยครับชะตากรรมของ Predator ตัวนี้จะจบลงอย่างไรสวัสดีครับผมบอโบทุกคนก็จะได้ฟังสรุปเป็นเรื่องหนังที่มีชื่อว่า Predator Badlands และจะทำให้มีฝากกดไลค์กับนายสิงโตและหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ
แล้วก็ให้เราติดสกอตเทปด้านบนค่ะ ขั้นตอนทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะง่ายๆ ที่เราใช้เป็นสีขาวเพราะว่าเราไม่มี สี นะคะ
บทเด่นของเอเลี่ยนสายพันธุ์เยาจาได้บัญญัติเอาไว้ว่าเยาจาจะไม่เป็นเหยื่อเยาจาไม่มีเพื่อนและเยาจาผู้ล่าไปทั้งชีวิตหนังได้เปิดเรื่องมาที่เอเลี่ยนสองตัวนี้สายพันธ ยาวจาคนเป็นพี่ครับมีนามว่าเควส่วนคนน้องมีนามว่าเด็กทั้งสองคนตอนนี้กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้เป้าหมายตอนแรกก็คิดว่าทั้งคู่นั้นหมายมั่นปั้นมือจะเอาชีวิตซึ่งกันและกันแต่ที่ไหนได้นี่เป็นเพียงแค่การประลองเพื่อฝึกฝนฝีมือเท่านั้นเห็นได้ชัดเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าเยาจาคนพี่อย่างเควนั้นมีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจมากกว่าน้องค่อนข้างมากมันก็คงไม่ตัวของเด็กเองที่เป็นน้องค่อนข้างเป็นกังวลเป็นอย่างมากว่าตัวเขาจะได้รับการยอมรับจากคนในวงตระกูลหรือเปล่าแต่ถึงเวลานั้นเองมันก็มีพิธีกรรมประจำตระกูลหากว่าเด็กเองทำสำเร็จเขาน่าจะได้รับการยอมรับเป็นแน่
ใค รจะใช้กาวเคลือบก็ได้นะ แต่สำหรับพี่น้ำจะใช้สกอตเทปใสเพราะว่าไม่มีกาว รู้สึกว่ามัน จะไปไม่รอดนะเนี่ย
พิธีกรรมที่ว่านี้ก็คือมันคือการที่เขาจะต้องเดินทางไปสักที่หนึ่งในจักรวาลเพื่อเหยื่อตัวหนึ่งครับแล้วเอาหัวของมันกลับมาที่โลกให้ได้และถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยแต่ประเด็นเองมันก็อยู่ตรงที่ว่าตัวของเด็กเขาไม่เหมือนเยาจาคนอื่นสักเท่าไหร่เพราะว่ามีร่างกายที่เล็กกว่าเยาจาคนอื่นมากเหมือนกับเป็นโรคแพ้แก่นอะไรแบบนั้นการที่เขาเองจะเลือกเหยื่อธรรมดาทั่วไปเหมือนกับเยาจาคนอื่นยังไงแล้วเสียเองทำสำเร็จก็คงได้รับการยอมรับเป็นแน่เด็กเองก็เลยหมายมั่นปั้นมือว่าเหยื่อที่เขาเลือกครับจะต้องเป็นตัวของคาลิสเท่านั้นมันคืออสูรกายร้ายแห่งดาวเกนาที่ยังไม่เคยมีเยาจาคนไหนล่ามันได้มาก่อนถ้าเด็กทำได้แล้วก็ยังไงก็ได้รับการยอมรับแน่แต่ทางฝั่งของเควเองกลับไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่าคาลิสเองเป็นอสูรที่เก่งกาจมากๆถ้ามันล่าได้คนอื่นคงล่ากันไปนานแล้วและอีกอย่างก็คือดาวเกนานั้นเป็นดวงดาวที่ไม่เหมือนใครมันมีชื่อฉายาว่าดาวมรณะถ้าหากว่าไปที่นั่นโอกาสรอดกลับมาแทบเป็นศูนย์เควก็เลยเตือนเด็กครับว่าอย่าทำแบบนั้นเลยดีกว่าแต่ยังไม่ทันที่สองพี่น้องคู่นี้จะตกลงกันได้ถึงอนาคตของเด็กจู่ๆยานปริศนาก็ลงจอดต่อหน้าพวกเขาและคนที่มาเยี่ยมเยียนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนชายคนนี้ครับคือคุณพ่อของเด็กแล้วก็เควนั่นเองบอกตามตรงว่าคุณพ่อเองประหลาดใจเป็นอย่างมากคือถ้าเขาจำไม่ผิดเนี่ยเขาได้มอบคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้กับตัวของเควไปว่าถ้าได้สบจังหวะโอกาสแล้วก็ให้ส่งตัวเด็กไปคุยกับร่างมะม่วงซะเพราะว่าเด็กเองเป็นเจ้าจาที่ไม่สมประกอบมันแคระแกนการมีอยู่ของมันก็เป็นชื่อเสียงให้กับวงตระกูลของเราเสียเปล่าๆทำไมมันยังมีชีวิตอยู่เควถ้านายไม่ทำตอนนั้นไม่เป็นไรงั้นนายทำตอนนี้ก็ได้จัดการมันสิคุณพ่อจัดการเปิดเครื่องมือในการล็อกร่างของเด็กให้อยู่นิ่งเอาไว้
ว้า ได้แล้ว ถ้าใครทำสโลเนี่ยบอกด้วยนะ
และคาดหวังให้เควครับยกดาบไปที่คอของน้องชายซึ่งเควเองไม่อยากทำอย่างแน่นอนเพราะว่าน้องชายคนนี้เคยช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งหนึ่งด้วยก็เลยพยายามจะแก้ต่างกับเด็กไปว่าเขาจะเข้าร่วมพิธีกรรมเพื่อทำการล่าเหยื่อจะได้รับการยอมรับจากวงตระกูลตามรูปแบบของประเพณีที่ทำกันมาได้โปรดคุณพ่อปราณีน้องชายผมด้วยแต่คุณพ่อเองครับไม่ยอมเป็นอย่างยิ่งยังไงวันนี้มันก็ต้องตุยจัดการมันซะอย่าหาว่าพ่อไม่เตือนในจังหวะแห่งความสิ้นหวังของเด็กเควยิงสลิงปิดร่างของเด็กเพื่อดึงตัวเขากลับไปที่ยานแล้วตั้งเป้าหมายในการเดินทางครับเป็นดวงดาวกินนะโดยที่เด็กเองไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีกต่อไปมันก็เลยบีบให้พ่อพุ่งตัวจะเข้าไปจัดการเด็กแทนแต่เควเองก็เข้ามาขวางครับจัดการต่อสู้กับพ่อตนเองอย่างดุเดือดเพื่อจะไฟกับลูกชายที่เพิ่งเกิ
มันไม่สโล อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วตัวของเด็กสามารถรอดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้ยานของเขามุ่งสู่อวกาศเดินทาง
พอแล้วพอแล้วเนี่ยน้ำมันล้นละ
แล้ว
น้ำมันล้น
ไปยังดาวเกนนา
ก็วาดหน้านี้นะ
เกินไปละ
แต่ไม่ใช่กับตัวของเควครับที่พยายามจะต่อสู้กับคุณพ่อตนเองอย่าง
คะที่เราอยากได้
เละไปหมดแล้วนะ
สุดกำลังนั้นสุดท้ายก็ต้านฝีมือไม่ไหวคุณพ่อแกร่งกว่าเขาค่อนข้างมากเลยถูกส่งตรงไปคุยกับร่างม่วงแทบในทันทีต่อหน้าต่อตาของเด็กครับที่ช่วยอะไรพี่ชายคนนี้ไม่ได้เลยก่อนที่พ่อเองจะพูดทิ้งท้ายการใจอ่อนให้กับพวกที่อ่อนแอมันก็คือพวกอ่อนแอเหมือนกันแหละสมน้ำหน้าไอ้เควไอ้ลูกไม่รักดี
ฮะ มันเปียกไปหมดแล้วน่ะเนี่ย เลยจะ เติมน้ำไปถึงไหน
จนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านไปนานพอสมควรยานของเด็กในตอนนี้ครับได้เดินทางมาถึงที่ดาวเกนนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากกระบวนการลงจอดของยานมันไม่สมบูรณ์แบบมันก็ทำให้เขาครับจำเป็นต้องดีดตัวออกจากยานจนกระเด็นตกไปยังป่าลึกของดาวดวงนี้โชคดีที่ว่าตัวของเด็กได้รับบาดเจ็บทางร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็ต้องสูญเสียอาวุธส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในยานไปเช่นกันในตัวเด็กในตอนนี้ครับเหลือเพียงอาวุธไม่กี่ชิ้นเท่านั้นมันคือ
เละไปหมดเลยเดี๋ยวเธอ
เราได้มาแล้ว
ดาบแล้วก็ดาวกระจายสักอย่างหนึ่งวินาทีแรกที่เด็กมาเหยียบดวงดาวดวงนี้ความรู้สึกผิดต่อพี่ชายยังคงไม่จางหายแต่ทว่าในตอนนี้เขาไม่มีเวลามาเศร้าโศกอีกต่อไปอสูรร้ายคาลิสคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาเพื่อจะพิสูจน์ตัวตนครับให้กับวงตระกูลให้ยอมรับในตัวเขาสักทีการตุยของเควครับจะได้ไม่สูญเปล่าแต่ในจังหวะแรกนี้เองตัวของเด็กครับก็โดนต้นเถาวัลย์มีชีวิตพุ่งตัวเข้าจู่โจมแบบไม่คิดชีวิตเถาวัลย์พวกนี้ครับมันสู้กันแบบทีมเวิร์กมากๆหมายมั่นปั้นมือจะเอาชีวิตของเด็กให้ได้เลยแต่เนื่องจากการต่อสู้ของเขา
เนี่ยอันอื่นมันสโลว์หมดเลยอะ แต่พอมารีวิวทำไมมัน ไม่สโลว์ ใครอยากได้ตุ๊กตากระดาษทำเองแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวทำให้นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออเออเออ
กับเหล่าผู้ชายที่ค่อนข้างเก่ง